สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะครับสำหรับ หน้าอ้อยครับฤดูการตัดอ้อยนะครับ นี่มาดู หน้างานจริงๆของชาวไร่อ้อยนะครับก็จะได้อ้อยส่งโรงงานนะครับ มันยากมันลำบากส่ำใดเบิ่งเอาครับ เอ่อ ค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยครับ โดยเฉพาะให้ตัดอ้อยสดครับ มาดูว่าต้นทุนอ้อยสดเท่าไหร่ครับ เมื่อใช้คนงานตัด รถไม่ต้องถามถึงนะครับ ชาวไร่ นี่ค่าคีบ ค่าสับนะครับร้อยสิบบาท นี่ครับแล้วต้นทุนนะครับ ค่าตัดกองละสิบบาท กองละสิบบาทครับ ต้องกี่กองครับ กองละสามสิบลำกองละสามสิบลำกี่กองถึงจะได้หนึ่งตัน ซึ่ง ต้นทุนสูงมากครับ สนับสนุนให้ปลูกอ้อย แต่ว่า <laughs> กดดันชาวไร่ทุกอย่างครับ แล้วดูสภาพนี้ครับ อาจจะมีสักกี่คน ถามว่าเอารถมาอัดใบมีไหม แล้วเนี่ยเจ้าละห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ย แล้วพื้นที่อย่างเงี้ย รถที่ไหนมันจะมาอัดใบ แล้วจะทำไงกับใบอ้อย น้อยนักสุดท้ายก็ต้องเผาครับเนี่ยสภาพเนี่ย ตอนนี้ก็ ประมาณสี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบกองนะครับ ต่อตัน ตกไปเท่าไหร่ ตกไปสี่ร้อยห้าร้อยแล้วครับ ต้นทุน เฉพาะค่าตัดนะ ต่อตันนะ ค่า เข็นค่าคีบก็สามร้อยสิบบาท ตกไปหกเจ็ดร้อยนะครับ ต้นทุนเนี่ย หกเจ็ดร้อย ตอนนี้โรงงานให้เท่าไหร่ โรงงานบีบครับ ปีที่แล้วตอน นั้นบอกว่าพันหกพันเจ็ดตอนนี้พันสอง แล้วอ้อยไฟไม่ต้องไปพูดถึงครับ จบกันทุกอย่างครับ เอาเท่าไหร่ล่ะ สรุปเอาเท่าไหร่ เขาบอกเจ้าของนาเจ้าของไร่บอกว่าเฉลี่ยก็เหลือประมาณไร่ละห้าร้อยเองอะ อันนี้ยังไม่ได้หักปุ๋ยนะ ยังไม่ได้หักปุ๋ยช่วงบำรุงรักษาต่อนะ แต่ปีนี้คนปลูกเยอะครับ มารอดูว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วใบที่อัดไปอ่ะ เขาไม่เผาทำไฟฟ้าแล้วเขาก็ต้องเผาเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะจัดการยังไงเนี่ยสภาพเนี้ย นี่ก็หลังจากที่ตัดมาหมดแล้วครับ นี่สภาพอ้อยมันก็จะอยู่ในสภาพนี้ครับ บางคนก็แนะนำให้ฉีด อี เอ็ม อะไรครับ เพื่อที่จะได้ไถกบร่องฝังปุ๋ยทำรุ่นได้ เชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยนะมันไม่มีใครมาทำหรอกครับ ส่วนมากเขาก็ต้องเผา เผาเพื่อที่จะไถฝังปุ๋ยแล้วก็ทำรุ่นได้ มันจะมีรายใหญ่อยู่สักกี่คนนะครับ ที่ จะทำอย่างนั้นได้ น้อยครับ มันไม่รู้ว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่าครับ แค่เอาอ้อยสดเนี่ย บทสรุปครับ หลังจากที่ ตัดทุกอย่าง หลายคนก็ต้องทำอย่างเงี้ย หมดกัน เนาะ นี่คือหน้างานจริงชีวิตจริงครับ